สวัสดีพี่น้องปองป่ายตอนนี้ผมก็เต้ ตะลอนทัวร์กับฮอตภู9หลักแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่นั่งรถมาได้ หลังจากที่ขี่รถขึ้นมาขึ้นนี้ อย่างยากลำบากพี่น้อง เส้นทางก็สุดโหดอีหลีเดี๋ยวผมสิพาเลาะเบิ่งเก็บบรรยากาศอยู่เทิงภู9หลักเด้อครับ เส้นทางระหว่างที่ผมนั่งรถขึ้นมาครับพี่น้องมีทั้งฝุ่นมีทั้ง ทะเลหมอก เส้นทางบันผมมานะ ฝุ่นหลายครับเส้นทางมันเป็นเส้นทางตัดใหม่นะพี่น้อง ทะเลหมอกครับ ฮอดแล้วคุณว่าภู9หลัก สบายดีเมืองลาวครับผม ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ด้านพุ่นก็สิมีอัน ร้านขายเฝอครับขายกับข้าวนะพี่น้อง จุดนี้ก็สิเป็นจุดชมวิวครับพี่น้อง จอดกินข้าวจอดกินกาแฟ จอดถ่ายรูปครับ สวัสดี
บ่น่าเชื่อว่าปานนี้เด้
เส้นทางโหดอีหลีพี่น้อง ขี่ขึ้นมานะ ภู9หลัก
เดือนหน้าพักเลยครับไปเดือนหน้าเลยครับ เดือนหน้าคือปีหน้าไปปีหน้า
โอเคโชคดีนะ
นี่ก็สิเป็นร้านกาแฟครับ จิบกาแฟพี่น้อง
ถ้าผิวมันก็มาสบาย ถ้ารถของเฮาน่ะแหม
มันมีแบบคนนี้นี่นะมันลำบากนะ
มันตรงนี้คือเฮาที่ไปหลวงพระบางบ่หรือว่าเฮาไปทางเวียง เฮาขึ้นเลยบ่
เส้นทางสุดโหด
ครับ เมื่อกี้นี่เกือบเลย คือพอดีเห็นรถเลยขี่รถ
วิ่งจากขึ้นมานะพี่น้องมาเปลี่ยนทางสองเปลี่ยนทาง
เลี้ยวเข้ามาโอ้ยชมวิวเราอยู่
อะไรอะคิดภูมิใจ
ไอ้ปอมกำลังสิเดินทางไปอัน หลวงพระบางครับ กำลังเตรียมของกับพี่น้องใส่หมวกกันน็อกนะครับพี่ เส้นทางที่บนเฮามา โหดขนาด ทั้งฝุ่นทั้งรถขับพี่น้องรถหลายนะรถบรรทุก บรรยากาศถึงเขาครับภู9หลัก อยู่ดาดฟ้าก็สิมีให้หม้องนั่งกิน กาแฟครับกินขนมพี่น้อง ถ่ายรูป อันก็เป็น ดินที่มันไหลลงไปอยู่ตามหมู่บ้านที่มัน ขึ้นมาเมื่อกี้นะพี่น้องนี่ ทำให้นาข้าวสวนเกษตร ชาวบ้านอยู่ทั้งรุมก็บ่ เฮ็ดนาบ่ได้ครับพี่น้อง มุ่นหมด ไร่นา
ครับตอนนี้เราจะ เดินทางแล้วนะครับ ไปหลวงพระบางอีกประมาณ100 กิโลนะครับ จาก จุดชมวิวภู9หลักนะฮะ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ
สังเกตกล้องครับพี่น้อง ขี้ฝุ่น เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ ครับเดินทางกันต่อ
ครับหลังจากที่เรากินข้าวแล้วหลังจากที่ผมกินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อแล้วครับพี่น้อง เดินทางไปต่อไปที่ ไชยบุรีครับ มาแวะกินข้าวอยู่อันภูหลักเก้าครับพี่น้อง บรรยากาศในหน้านี้ บรรยากาศดีหลายครับ ลมหนาววอยๆเย็นวอยๆครับ อันก็เป็นจุดเช็คอินครับ อันก็เป็นจุดเช็คอินครับพี่น้อง จุดจอดถ่ายรูปนะ ที่ไบเกอร์ครับอันนี้ สวัสดีครับ มาแต่ไสครับนี่
มาจากราชบุรี
อ๋อครับ มาไกลเนาะครับ ขอบคุณครับ
นี่จมฝุ่น
<laughs> จมฝุ่น
มาเลนผิด มีแต่ทรายโหเป็นแป้ง
คือกันครับ กว่าจะขึ้นมานี่ได้ก็ยากเติบแล้วครับ
ยากครับยาก
ยานนำ <laughs> ถ้ามายามหน้าฝนบ่ได้เลยครับ
โอ้เป็นขี้โคลน
ครับ นักท่องเที่ยวจากราชบุรีครับพี่น้อง มาเที่ยวภูเก้าหลักครับ เส้นทางโหดขนาด ขับรถ บรรทุก ธรรมชาติครับพี่น้อง ดินสไลด์ลงไปฮอดอยู่ลุ่มแล้วครับ ทางขึ้นมาได้พี่น้อง